เฮ้ยกลิ่นเหมือนหมาเลยอะน่ารักมากเลยอะ
เฮ้ย ตัวใหญ่
ถ้ามันกัดขึ้นมาดิ เป็นไง ตุ้งตุ้งตุ้ง
Run.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป้นะคะพาน้องๆมาเที่ยวที่ Little Zoo Cafe นะคะเป็นคาเฟ่สัตว์ที่เรียกว่าเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้แล้วเพราะว่ามีสัตว์ exotic น่ารักมากมายเลยนะคะใครอยากดูสัตว์น่ารักน่ารักนะคะกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้แล้วก็ไปดูกันจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ People Park กันนะคะก็ถ้าใครที่จะมา Little Zoo Cafe ก็คือต้องจองรอบไว้ก่อนตอนนี้ทั้งหมดเขามี4รอบนะคะเพราะเป็นช่วงโควิดแต่ก่อนหน้านี้ก็คือมี5รอบ
Do you know the Muffin Man?
อันนี้ก็คือ390 บาทใช่ไหมคะ390 บาทก็คือเขาจะมีน้ำให้เธอเลือกน้ำก่อน
คาราเมลมัคคิอาโต้ก็ได้ครับ
เขาเอา peppermint milk ดีไหมไม่เคยกินไป
ใช่
เอา peppermint milk ค่ะ ลูกค้าอ่านกฎด้านนี้นะคะนี่นะคะกฎการเข้า Little Zoo Cafe นะคะก็คือสัตว์ทุกตัวนะคะฉีดวัคซีนมาหมดแล้วอย่าปลุกสัตว์ที่หลับอ๋อขอโทษค่ะ โอเคไม่ลำบาก
เมื่อกี้นั่งแปลอยู่
ก็คือสัตว์ทุกตัวนะคะได้รับวัคซีนมาหมดแล้วนี่แล้วก็ไม่ปลุกสัตว์ที่กำลังหลับอยู่นะไม่อุ้มสัตว์ด้วยตัวเองต้องเรียกพนักงานเนาะแล้วก็ไม่ใช้แฟลชถ่ายรูปดีเพราะเราไม่มีแฟลชอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ให้อาหารสัตว์นะคะสัตว์ต้องการพักระหว่างวันก็คืออย่าไปปลุกสัตว์นั่นเองนะเด็กอายุน้อยกว่า10 ปีต้องมีผู้ปกครองดูแลใกล้ชิดนะคะแล้วก็ไม่เปิดประตูทิ้งไว้แค่นี้เองเบเบก็คือเราเข้าไปเล่นสัตว์ก่อนออกมาแล้วค่อยกินน้ำเธอว่าฉันจะทำใบเสร็จหายไหม
เอามาเก็บเขา
คุณว่างั้นนะนี่เขาก็จะมีถุงเท้าให้ด้วย คนละคู่นะคะ แล้วก็มีถุงมือใส่เล่นกับสัตว์
ถุงเท้าต้องเปลี่ยนไหมครับถ้ามีอยู่แล้วเปลี่ยน
มีคู่ใหญ่กับคู่เล็ก
อืม
เขาก็ต้องเอาคู่เล็ก
อืมเธอสูงเกินเปล่า วัดดิ
เกินเข้าได้ น่ารักมากเลยดูดิ อ๋อนี่ อันนี้คือเวลานะคะมี5รอบเรามาดูตัวแรกกัน
เฮ้ย
เห็นเหรอ
เห็น นี่ตัวอะไร
หนูฮิปโป มันเหมือนฮิปโปจริงๆอ่ะไม่กัดเนาะลูกเนาะอุ้ย ดูนะคะทุกคนเราจะเล่นมายากลอะไรให้ดู ถ้ายกขึ้นเนี่ยจะมีตัวอะไรแบบวิ่งพลาดแน่นอน
เฮ้ย ตัวใหญ่
น้องไม่อยากเล่นด้วยนะคะเราไปเล่นกับตัวข้างในดีกว่า
บ๊ายบายน้องก่อนสิ
ตอนนี้นะคะเราจะเข้าห้องแรกกัน ห้องสำหรับสัตว์ฟันแทะนะคะเฮ้ยตัวนี้มันเหมือนโมโหเลยวะมันหน้าแบบอารมณ์บ่จอยอะ
กดอะไร
กดเลยอะกดเลยอะหนู ดูตัวนี้ดิขุด
กดอะไร
ขุดหาสมบัติเฮ้ยตัวนี้คือ prairie dog
จริงไหม
กัดไหม กัดไหม มันกัดขึ้นมาจริงๆเลย
<laughs> เข้าข้างในดีกว่า
ได้แล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะคะเป็นโซน Corgi นะคะ Corgi หล่อมาก ไปเธอเข้าไป น้องมาดมฉี่กัน แล้วเราก็มาแอบดูน้องดมฉี่กันหนีว่ะ อุ้ยตัวมันยาวมากเลย
เฮ้ยมาแล้ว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 
มันไม่มาคือของตรงนี้มียีราฟค่ะทุกคนที่นี่เขามียีราฟด้วยนะคะทุกคนเป็นสายพันธุ์แอฟริกาเขาบอกว่าไม่ให้เปิดด้วยตัวเองนะคะก็คือให้พี่พนักงานเขาเปิด และนี่ก็คือที่จริงเป็น target ของเราเลยนะคะก็คืออีตัวนั้น
ตัวไหน
เขามาหาตัวนี้ target ของเรานะคะวันนี้มันคืออะไรนะคะ
Fennec fox
Fennec fox จิ้งจอกทะเลทราย
อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลก
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
คนนี้ชื่อลูกชายค่ะ
ลูกชายก็คือผู้ชายนี่มีชุด
ใช่ มีไข่
อุ้มได้ไหมคะ น้องนิ่งน้องจะหลับกลางวันใช่ไหมคะตื่นกลางคืนอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เขาจะไม่คุ้นคนขนาดนั้น
เต้นหน่อย หนูก็ง่วงเหมือนกันนะ อุ้ยกลิ่นเหมือนหมาเลยอะน้องลูกชายเธออุ้มไหม
อืม
ทำไมมันน่ารักจังเลย
น่ารัก
อุ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ลูกชายนี่ลูกสาวปะคะ
เทียบกันผู้ชายคนนี้กัมมี่ค่ะกัมมี่
กัมมี่
กัมมี่ยังเล็กอยู่กัมมี่ขวบหนึ่ง แต่จิ้งหนึ่งคนนี้อย่าเพิ่งปล่อยค่ะคนนี้อุ้มไว้ดีกว่า
อุ้มไว้เลยนะเธออุ้มไว้เลย
อ๋อ
นี่ เอามือไปจับได้ไหมคะ
คนนี้ที่ชอบงับอะค่ะ
เอา
ใช่
จับได้ไหม เว้ยขู่เว้ยขู่เว้ยทำไมเสียงง่ายจังนะถามมือหน่อย ไม่เอาจำเธอจะลองเหรอ
เอามือได้เปล่า
เนี่ย
เฮ้ย
ขอจับหน่อยได้ไหม
เขาเป็นฝีตรงเท้าอยู่เขาก็จะค่อนข้างร้อนหน่อยนิดนึง
อ๋อ
กัมมี่ไม่เอา
รออยู่แล้ว น่ารักดูดิมันเดินขึ้นเองเลยอ่ะ
น้องอันนี้เขาก็เข้าเฟรมด้วยเนี่ย
น้อง
เนี่ยหลับเลย คูเป้ผู้รักแมว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไม่ชอบให้จับตูดใช่ป่ะ
ชอบไม่ชอบจับตูดแมวอ่ะ
เอาเหรอ
มาแล้วเธอ ไปแล้ววะ
น้องอิ๋วเอ้ยไม่ใช่น้องอิ๋วน้องอิ๋วอยู่บ้าน ตัวนี้บอกอย่าไปยุ่งกับคนอื่น หนูชอบแบบนี้แล้ว และตัวนี้ไม่ลุกทำยังไงอะ
เอาไปด้วย
เราเอาไปด้วยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ไปลูกไป ความสัมพันธ์
เฮ้ยอะไร เฮ้ย
อยู่ดีๆก็เดินขึ้นจัมโบ้เฉยเลยจ้า
มันขู่แล้วอ่ะมันขู่
ขู่เหรอ
ทำไมมันชอบเธออ่ะ
มันรับรู้ได้ว่าฉันเป็นคนรักสัตว์ ทุกอย่างที่ไม่ใช่ตุ๊กแกคางคก
เอ้า
เป็นไงฉัน popular มากเลย
เอ้า มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ไงอ่ะ
ปกติแมวจะเกลียดเป้มากเขาไม่เคยจับสฟิงค์เลยนี่คือการจับสฟิงค์ครั้งแรกของเขาเลยอ่ะ อุ้ยเธอมันร้อง
เฮ้ย เธอ
เธอมันร้องเลยนะ
ไหน
มันขู่เว้ยขู่แต่
ใช่ก็มันขู่ไง
มันขู่แต่มันขึ้นตักคืออะไรเป็นแมวที่ไม่รู้ใจตัวเองเหรอลูก ถ้าเขาลองอุ้มได้ไหม
ไม่ได้แล้วมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยขู่กันขู่กัน
มากันทำไมมาทำไม
อะไรเกิดศึกชิงนางนะคะระหว่างน้องโอบิชมพูกับ น้องอ้วน ดูหน้าน้องอ้วนก่อน น้องอ้วนบอกคันตูดเกาไม่ถึง ทุกคนดูอันนี้คือความมะรุมมะตุ้มทั้งแมวทั้งหมานะคะที่นี่นะคะ เป็นไง
หาว
มืด และออกไงอย่าขู่หมาลูก
ไปดีกว่า
เฮ้ยจำเขาจับได้เอ้ยเหี้ยจำเขาจับได้
มันไม่ชอบไม่ชอบ
เขาจับได้เขาจับได้ อย่าหันมาตะปบด้วย
ห้องนี้ต้องถอดถุงมือด้วย
อุ้ยเหมือนมีตัวอะไรดมตูด
Steal อะ
หนูเอ้ยกัดไหมคะ
Stealer อะ
หาต่อหาต่อ น้องชื่ออะไรนะคะพี่ แคคเกอร์ตอนนี้มันหลงรักกับ Corgi ตัวนี้
อ่า
ใช้เขาเป็นฐานละ
สู้กันสู้กัน
ฐานลบอุ้ย ตัวคือไม่ต้องให้คนช่วยแล้ว เดี๋ยวนะมันอยู่ของตูดเขาเนี่ยหนูน้อย จัดการจัดการ หนักกี่โลคะเนี่ย20เหมือนเด็กตัวเล็กๆแง่
แล้วดูหน้าน้อง
ทำอะไร วันนี้มาหาแคคเกอร์โดยเฉพาะนะคะตอนนี้แคคเกอร์ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเขาเห็นปะ
<laughs> เห็น
อุ้ย
เมื่อกี้
ได้ไงวะทำไมเก่งจังวะ
มัน เมื่อกี้มันจะเอาโทรศัพท์เขาอะ
เหรอขึ้นมานี่ไหมขึ้นมานี่ไหมเร็วขึ้นมานี่เร็ว น้องแคคเกอร์มาเร็ว เนี่ยล้วงกางเกงแล้วข้างในก็กางเกงในแล้วนะ <laughs> นี่มันเลียเธอ ดมหน่อยไม่ได้อาบน้ำมาตอนนี้
มาดมหน่อย
มาเร็วมามาเร็วมามาเร็วมามา เอ้ยนอนอุ้ย เดินเดินเองได้อย่าไปจับอย่างนี้อุ้ยงับ เห <laughs> มือนว่าอุ้ยเธอจะใครอุ้ยมันงับเขา
ทีหนึ่ง
มันอยู่ดีๆก็งับศอกอ่ะ
ขอทีหนึ่งเฮ้ย โหดจังวะโหดจังวะ
แต่ว่าน้องงับไม่เจ็บน้องงับแบบเล่นๆน่ารักเงี้ย
มันแคคเกอร์เข้ามุมแล้วค่ะเข้ามุมงอนแล้วงอน งอนแล้ว งอนแล้วนะ เอ๊ เป็นเด็กดี
จำเธอตัวใหญ่กว่า Corgi เยอะเลยอะน้องสบายนะดูไขมัน ดูชั้นไขมันกระเพื่อม ดู ตัวนี้ก็คือแบบถูกขย้ำถูก
ตามสบายเลยค่ะ
อันนี้นะคะนกกระแต้ว
อ๋อ
มันบินได้ป่ะ
มันน่าจะไม่ค่อยได้บิน
อะไร บินไม่เป็นเอาบินไม่เป็น
<laughs> อ่าเห็นปะ
ไม่ได้ฝึกบินนะตัวเอง
ชื่ออะไรนะคะ
ทิกเกอร์ทิกเกอร์ก็คือเสือ
อันนั้นแคคเกอร์อันนี้ทิกเกอร์
เออ
โย โยโยโย
ฟิน
ยังไง
จะให้เกาหัวเหรอ ตัวเองเกาหัวหน่อยสิ
<laughs> มี prop ใหม่เฮ้ย
ถ้าหน้าเขาเข้าไปข้างในด้วย เอ๊ะนี่คือไม่เห็นเลยว่าเป็นตัวอะไร
เฮ้ยนี่คือ prop
นี่คือ
นี่คือ prop
นี่คือหนูหลับอยู่ อย่ายุ่งนะเดี๋ยวหนูขี้ใส่เลยนะ ขี้ใส่ได้เปล่า
มาถ้าให้เดินมาก็แค่ยื่นแขนอย่างเงี้ย เอาเขาไม่ชอบผู้หญิงนี่แต่พี่เขาเอามาให้ มาเร็วมา อุ้ยดีนะ
เธอมีเด็กใหม่แล้ว
ทิกเกอร์ทิกเกอร์
ไปไหนไปไหน
เฮ้ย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 
มันรังเกียจจริงๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
มันรังเกียจเขาจริงๆด้วย
จะไปแล้วขอไปเถอะ
โอ้ทิกเกอร์ bye bye เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์มากนะคะรังเกียจก็คือรังเกียจ แมวช้อนหน้าไหมโดนแมวช้อนไหม
เออเคยโดนแมวช้อนเปล่า
อยากโดนแมวช้อนไหมคะลูกน้อง
เอ้าทำไมไม่เล่นกับน้องอ่ะ
ไม่เอามันกินอยู่
มันโฟกัสแมวอ่ะ <laughs> เขาจะจกพุงมันเอง
อุ้ยอันนี้นอนเคี้ยวก็โผล่ ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ เป็นลิง
อันนี้ระวังนะครับ
อุ้ยตายห่าไม่ทันมอง
เขาคว้าอะไรได้เขาจะคว้าเข้าไปเลยนะ
เอา
เด็กเคยอยู่ด้านล่างสองตัว
ไง มา อุ้ย มันกระโดดขึ้นเองเลยอะแล้วก็มีคนคว้าแขนจากด้านหลัง
<laughs>
มาแล้ว
ขอมือหน่อย เออน่ารัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่รูดซิปลงไม่ได้ดิ เออไม่ได้เลย
มาแล้ว
เฮ้ยมาอีกตัว
เฮ้ยมันมีเสียงเลย
นี่คือเสียงเขาเหรอ
ทุกคนมาหาซิปแล้วข้างล่างข้างหลังก็แกะกางเกงอยู่
อืม
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียเลยไหมคะ
ตัวผู้ทั้งหมด
ตัวผู้ทั้งหมด มันหลับแล้วนะ มันชอบอยู่เป็นคู่เหรอคะ
มันพวกนี้มันอยู่กันเป็นฝูงครับ
อ๋อไม่น่าล่ะตัวหนึ่งวิ่งมาอีกตัวหนึ่ง <laughs> วิ่งตาม
นี่นะ
โอ้ โยนั่นนั่นนั่น อันนี้อุ้มเหมือนเด็กเลยอุ้มเหมือนเด็กเลย กลิ่นหอมมากเลยอะ <laughs> เพิ่งอาบน้ำปะคะ
พวกนี้เราอาบแห้งทุกเช้าอยู่แล้ว
อ๋ออาบให้ลูกเช้า
อืม
กลิ่นพีช
ต้องมีอาบ ต้องมีอาบก็คือเราจะใช้สเปรย์แล้วก็มีลงแป้ง
อ๋อ มีสเปรย์มีลงแป้งทำสปาทุกเช้าเลยเกิดความรักเกิดขึ้น แต่เป็นผู้ชายกับผู้ชายไม่ใช่เหรอ
น้องมาจากแอฟริกา
เอาเมื่อไหร่ เธอดูเล็บน้องดิ อุ้ย <laughs> น้องดมไหม เธอดูเล็บอุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ
ชิมหน่อยขอชิมหน่อย
น้องดมไหม
ขอชิมหน่อย
น้องชนไม้สองรอบแล้วนะ
หนูกินขนมอยู่เหรอลูกฮะ ขอมือหน่อยได้ป่ะเธอมาถ่ายนี่ดิเธอมาถ่ายนี่ดิ กำลังสอดส่องกำลังสอดส่อง ดูว่างเปล่า
ไปไป
ไม่ไปอ่ะ ตัวมันหอมมากเลยรู้ป่ะ
อืมได้กินอยู่
น้องลิงน้องลิงมานี่เร็วน้องลิงน้องลิงมันสนใจไหม เคยมีคนแบบโดนมันฉุดกำไลเข้าไปเลยป่ะคะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แว่นตาแมสสร้อยข้อมือ
โอ้โห
ยางรัดผม
ได้หมดสุดยอดเฮ้ยเธอดูดิ จับแล้วเว้ยจับแล้วเว้ยเอาไปได้เหรอ
ขอเถอะ ขอเถอะ
จับไม่ได้หรอกมีแต่มือถือ เอาอะไรไป เอาอะไรไปเอาอะไรไปเอาได้เหรอเอาไม่ได้หรอ พี่เขาบอก
พยายามพยายาม
ไม่
พยายามพยายามพยายาม
เรามาแกล้งน้อง แกล้งน้องคนบาป2021ไปดีกว่า
ไป ยิ้มแฉ่ง
หนีหนีหนี
ครับ
ไหนมาเร็ว ฉันจะแย่งแกกิน
อันนี้นะคะคือน้ำที่พอเสร็จแล้วเราก็ออกมากินกัน เธอเอาตัวไหนให้น้องอิวดิ ฮะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์มันก็สีเหลืองๆนะหรือว่าตัวนี้ ควาย
ไดโนเสาร์ดีกว่า
กวางไดโนเสาร์เหรอเอาไดโนเสาร์ให้น้องอิวแล้วก็เอานี่เหรอ
แล้วก็ที่วางโทรศัพท์
เอานี่เอาเป็นไอ้นี่ไอ้ตัวอะไรนะ Fennec fox
อ่าโอเค
ไป เอ้ยตอนนี้เราก็เล่นกับน้องๆนะคะ เสร็จแล้วเขาให้เวลาชั่วโมงกับอีกครึ่งชั่วโมงครึ่งแม่งชั่วโมงครึ่งแม่งพูดยากจังเลยชั่วโมงครึ่งนะคะ
ครึ่ง ใช่ อืมครึ่ง
แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ออกมารับน้ำแล้วก็ของที่ระลึกกันนะคะ ทั้งหมดก็คือ390 บาทสำหรับคนที่อายุมากกว่า10ขวบเนาะใช่ไหม
ใช่แต่เขา
แม่งจำไม่ได้
9 ขวบ
ใช่ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะมากแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยเขาก็จะมีการจำกัดคนเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็จะได้เล่นสัตว์ได้อย่างทั่วถึงเลย ที่สำคัญก็คืออย่ามาสายนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้เป้ไปที่ไหนอีกนะคะ ฝากกด Subscribe แล้วก็เม้นต์มาข้างล่างเลยนะว่าอยากให้ไปที่ไหนนะคะน้องๆ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย